หยดย้อยลงมาอู้ยสวยงามสะอื่นสะออนนี่ค่ะ ประมาณคืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ไม่แพงค่ะสำหรับวิวหลักล้านแบบนี้นะคะเอ้ย
มาเด้อค่ะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปช้อปปิ้งเพิ่งกลับมานะคะ ได้ของมาเยอะเลยค่ะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เช้านะคะยายไหมจะเดินทางไปเมืองคานค่ะ อยากจะไปดูซุปเปอร์สตาร์เขาไปเดินพรมแดงกันนะคะพี่น้องคะนัดพี่เหมียวกับพี่ออสไว้นะคะ เดี๋ยวยายไหมจะขับรถไปตั้งแต่หกโมงเช้าไปรับพี่เหมียวที่เมืองกัสแลนนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ยายไหมจะได้ไปเที่ยวเมืองกาญค่ะ โดยมีพี่ออสเป็นคนพาไปนะคะ ไปช้อปปิ้งแต่เช้า นี่ค่ะได้ของฝากนะคะ พี่เหมียวชอบทานกุ้งนะคะ กุ้งกับปลาหมึกซื้อไปฝากพี่เหมียวนะคะ ได้ไข่สดไปฝากพี่ออสด้วยค่ะ ไข่สดจากตลาดนะคะ นี่สามแพ็ค แล้วก็มีส้มนะคะ ไปฝากพี่ออสส้มหวานนะคะ แล้วก็มีแตงโมลูกเบ้อเร่อเลยนี่ค่ะ ฝากพี่ออสด้วยนะคะ เอาไปทานด้วยกันนั่นแหละค่ะ นี่ได้ดอกไม้ช่อนึงไปฝากพี่เหมียวนะคะเพราะว่าพี่เหมียวแกเป็นคนชอบดอกไม้มากๆค่ะ ก็เก็บตามสวนบ้านยายไหมนี่แหละค่ะ นี่ดอกกุหลาบกับดอกดอกอีลิสนะคะ ลืมบอกไปว่าเราจะไปนอนบ้านพี่ออสหนึ่งคืนนะคะยายไหมก็จะไม่ลืมที่จะคั่วถั่วลิสงไปทานเล่นด้วยค่ะ สามสาวนอนคุยกันทานถั่วลิสงไปด้วยคงจะฟินมากเลยนะคะ นี่ของชอบของทุกคนค่ะ ตื่นเช้ามาก็รีบขับรถไปเมืองกัสแลนใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าสิบ นาทีค่ะ ถนนหนทางก็เลี้ยวรถคดเคี้ยวบนหุบเขาสูงกว่าร้อยเมตรค่ะ ต้องขับระมัดระวังนะคะ อย่าให้ตกเหวเป็นอันขาดค่ะ
อากาศยังหนาวอยู่ค่ะ อากาศยังหนาวอยู่อันนี้ไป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 เอาของไปเอาของ
พี่เหมียวเราจะไปคืนนึงหรือว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ดู
จะไป
ดูกระเป๋าเหมือนกับเมืองไทยเลย
กระเป๋าเต็มเลย นี่กระเป๋าแบบไม่ลืมนะกระเป๋าช้าง
ดู กระเป๋าช้าง ค่
ค่ะ
อันนี้
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ออสผู้อาวุโสที่นี่นะคะ
อาวุโสอยู่มา
ค่ะ
อา
น่ารักมากๆ
สี่สิบสี่สิบ
อาวุโส
เลยค่ะ
กว่าปีแล้วค่ะอืม
สี่สิบกว่าปีแล้วผัดอะไรน่ากินมากเลยโหวันนี้โชคดีได้ชิมฝีมือพี่เหมียวผัดอาหาร
อันนี้
ปกติพี่เหมียวจะไม่ค่อยผัดนะ จะเป็นแบบยำมากกว่า
อันนี้คือ นี่อาหารของเรา
หนาวไหมถ้ามันหนาวเราไปกินข้างนอกนะ
อาหารเยอะแยะ พี่อุ่นหมูอุ่นแล้วนะ
ข้างในก็ดีแล้วค่ะ ข้างในก็กำลังดีโอ้ยเขาบอกว่าบ้านพี่ออสน่าอยู่มากเลยค่ะ
เรายังขึ้น
อ้าวคุณไหมไทยเอาอะไรมาเยอะแยะคะเนี่ย
ได้อาหารดูอาหารมาทำมาทานกับพี่ออสมื้อเที่ยงนะคะ ดูหลายอย่าง เปิดเปิดเลยค่ะ
โอ้โหยก็เขาก็เลยเอาข้าวมาด้วยด
เปิดเลยเดี๋ยวมาช่วย ห่อข้าวสวยมาด้วย
ู มีข้าวสวย
ใจดีนะไหมไทย
โอ้ยชอบทำอาหารค่ะพี่ออส
ไหมไทย ไหม
ใจอืม
วันนี้
ใจดีเหมือนพี่เหมียวกับพี่ออสนั่นแหละค่ะ หมกเห็ดนางฟ้า
อันนี้อะไรคะ
พี่ออสทานได้ไหมคะ
โอ้ยหมกเห็ดนางฟ้าเป็นเห็ด
ได้ได้โอ้
เห็ด
หมกเห็ดนางฟ้าใส่ไข่ อาหารอีสานอีสาน
เห็ดนางฟ้าไหมไทยอันนี้อะไรคะน้ำพริกเหรอคะ
เดี๋ยววันวันหลังเราไปเก็บ
น้ำพริก
วันหลังเราไปเก็บเห็ดกันเนาะ
น้ำพริกปลา
อู้ยน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มไข่เค็มก็มีค่ะ
ของชอบของลูกสาวพี่นะ
นี่น้ำพริก
อืม
อันนี้ผัก
อันนี้น้ำพริกหนุ่มนะคะ อันนี้ผักต้ม
จะให้พี่นึ่งผักอีกไหม
อุ้ยพอแล้วค่ะดู
เยอะแล้วนะคะ
พอแล้วเหรอ
ปลาสลิดทอดก็มี
อันนี้ค่ะอันนี้อะไรคะ
สลิดทอด
อ๋อนี่ปลาสลิดทอดค่ะพี่ออสกินกับข้าวเหนียวพอดีเลยค่ะ
เดี๋ยวเลยรู้ว่ารู้อะไรไม่ขาดไปอย่างหนึ่งเนี่ย
อ๋อ ค่ะค่ะ
รู้อะไรไม่ขาดไปอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ทุเรียน
มีทุเรียนนี่ครบสูตรเลย
อันนี้
ขับรถเก่งมากเลยค่ะ
โชเฟอร์
โอ้สวิสวัสดีแบบ แกขับแกขับเก่งอ่ะ
วัยรุ่นเลยนะ
สนามบินนีสนะคะ โอ้ ใหญ่มากเลยนี่แหละค่ะกลับไทยก็จะมาขึ้นเครื่องบินที่ที่นีสนะคะ มาขึ้นที่นี่สะดวกสบาย
เป็นนันชายหาดริเวียร่า
โอ
ก็เดอ้ซูร์นะคะเนี่ย
ของนีสนะคะ
โอ้ทะเลสีสวยมากเลย
ทะเล
อันนี้เป็นเป็นทะเลเมืองนี้ที่ขึ้นชื่อมากนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ
ดูดูดู
ค่ะ
ถึงเมืองไทย ถึงเมืองไทย
แต่น้ำที่นี่มันไม่ร้อนเหมือนเมืองไทยนะ
ใช่ค่ะอ๋อที่นี่มัน
แต่ แต่
มันเป็นหินนะคะไม่ใช่ชายหาดเนาะเป็นหิน
มีค่ะมีชายหาดข้างล่างแต่ไปเป็นหิน
อ๋อ
มันเป็น
โรงแรมอะไรคะเนี่ย
เนครสโก
เมก
มิสเซสโคร
เมกเครส
เนครสโก
เมกเครสโกนี่ป้าย
อ๋อเป็นโรงแรมที่ที่ขึ้นชื่อห้าดาวหกดาวเจ็ดดาวเลยเหรอคะ
อ่า ใช่ใช่โรงแรมที่นีสที่เนี่ยเขียนไว้เนครสโกเห็นไหม
โอ้ย
คืนละกี่พันเนี่ยคะ
ก็
ยูโร
ไม่แพงหรอกแต่ว่ามันเป็นโรงแรมเก่าแก่
ขึ้นชื่อ
อืม
อ่
อ๋อ
ยังไงมีมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยโรงแรม
า โรงแรมเก่าแก่อืม
ว้าโถ เจริญหูเจริญตาแท้วันนี้
ถ้าคนไทยเคยมานีสก็จะรู้จัก
เป็นใจกลางเมือง
เป็นนีสเก่า
ยังไม่ถึงค่ะเพราะว่าพี่
นีสเก่าค่ะเมือง
โอ้นี่นี่นี่
ทานข้าวเสร็จแล้ว
เก่า
เมืองเก่าของนีส
ถึงจะไปจ้ะ
อ่าเมืองเก่านีสค่ะอืม
ใจกลางเมืองนะคะ อู้สวยมากเลยค่ะ
เมืองเก่านะคะมาซินา
โอ้สวยงามมากเลยค่ะ
ชื่อมาซินาอ่านี่
นี่
นีส
โอ้สำหรับถ่ายรูปนี่ค่ะคนมาถ่ายรูป
นี่นี่กันในฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
แล้วฝั่งซ้ายคืออะไรคะ
โอเค
โอ้ยฝั่งซ้ายยิ่งสวย
อันนี้เป็น
ฝั่งฝั่งซ้ายยิ่งสวย
ถนนถนนใหญ่
ค่ะเดี๋ยวพี่
ขวาก็สวยซ้ายก็สวย โอ้ไม่รู้จะถ่ายทางไหน
อ๋อมาถึงบ้านพี่ออสแล้วพี่ออสกำลัง
ดูร้านอาหารร้านไอศครีม
พี่ออสกำลังพาไปร้านไทยพอดี
เยอะแยะมากมาย หน้าตรงหน้าต่างเนี่ยดูรู้เลยว่าเก่าแก่มาก
เขาก็อนุรักษ์ไว้ด้วยนะ
อนุรักษ์จริงๆฝรั่งเศสเป็นอะไรที่อนุรักษ์ของเก่าได้เวลาอาหารเที่ยงแล้วนะคะนี่
ใช่
อันนี้ลวกผักมานะคะสามแบบสามอย่างทานข้าวก่อนนะคะแต่ก็ไม่กล้าทานเยอะเดี๋ยวพุงออก
ใส่นี่เลยเนาะพี่เนาะ
ทำอะไร อย่าเพิ่ง เออหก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 โอ้ย
คนของด้วยคุยกับกับกับน้องยุ้ยด้วยพอดีพอดีกำลังจะทานข้าวกับ
อ๋อค่ะ อันนี้ผัดกุ้งของพี่เหมียวนะคะ
กับไหมไทย
อ่ะ นี่พี่น้องขาดูบรรยากาศเราจะทานข้าว
เอออันนี้อันนี้ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียว
นี่อยู่บนเขานะคะ สวยงามมากบรรยากาศดูหมกเห็ดนะคะนี่ ทำมาเมื่อเช้านี้แล้วก็สลิดทอด
อ๋อนี่น้ำพริกปลาทูเหรออ๋อ
ไม่น้ำพริกปลานิลปลาปลาบา
พริกปลานิลอ๋อน้ำพริกปลาบาอันนี้
อันนี้อ่าแจวอะไรนะ ติ๊กตอกติ๊กลืมหนูลืม
เออ
น้ำพริกหนุ่ม
เออน้ำพริกนมน้ำพริก
อันนี้ไข่เค็มนะคะทำเองค่ะ
น้ำพริกคนสาว
ใช่ค่ะอันนี้ไข่เค็มยี่สิบวัน อ่ากระเจี๊ยบลวก
จ้าไหมไทยมาด้วยจ้ะ
แล้วก็ อะไรนะมะระมะระหวาน
จ้ามาละจ้ะ
ค่ะดูอาหารของเราวันนี้นะคะอร่อยมากๆยังไม่เจ้าต้นนี้ค่ะไปปลูกนะคะพี่ออสใจดีจะให้ยายไหมไปปลูกที่บ้านค่ะต้นนี้นะคะสวยงามมากดู
ค่ะ
ปลูกง่ายค่ะเพียงแค่เพียงแค่เอากิ่งนะคะหักกิ่ง ไปเสียบในดินนะคะ นี่น้ำก็ไม่ต้องลดอะไรมากมาย แข็งแรงทนทานค่ะ
โบตัน
ดอกโบตันอุ้ย สวยงามมาก มีกลิ่นหอมไหมคะ
ไม่มีสีขาวจะมีต้น
ไม่มีกลิ่นหอมนะ จะออกทุกปีไหมคะดอกเนี่ย ออกทั้งตลอดทั้งปี
ทุกปีค่ะเดือนเดือนเดือนเนี้ยเดือนเมษเนี่ย
เอาเดือนนี้อุ
แล้วอัน้นู้นเนี่ยสีขาว
ย
ฝรั่งเศสเรียกเบดูนุยอันนั้นจะหอม
นี่เหรอคะ นี่เหรอ อันนี้เหรอ
อันนั้นโบตัน
อ๋อ อันนี้โบตัน อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่าดอกดอกเออเหมือนไอ้นี่ไหมเหมือนไอ้แก้วมังกรเนาะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เออเหมือนแก้วมังกรดอกก็เหมือนเออ
เหมือนดอกแก้วมังกรแต่ไม่มีลูกใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีมีแต่ดอก
โอ้ย
อันเนี้ย
สะอื้นสะออน
จะออกประมาณก่อนเที่ยงคืน
อืม
นี่ไง มีจะมีดอกให้เล็กๆแล้ว เนี่ย
ไหนคะดอก
ดอกมันจะออกเล็กๆนิดๆเดี๋ยวเดือนเออใช่
โอ้นี่นี่อันนี้นี่นี่นี่ไง นี่ไง นี่ไงดอก
เดือนเออ เดือนเออ
โอ
กรกฎาสิงหา
้
จะบานตอนสิบเอ็ดโมงกลางคืนอืม
ดู ย้อย หยดย้อย ระวังนะคะ
เดี๋ยวเย้ย
หยดย้อยลงมาโอ้ยสวยงาม สะอื้นสะออน มีเกสรด้วยนะคะ งามค่ะ ดูพี่น้องค่ะ บ้านพี่ออดน่าอยู่มาก
คนดู
เอา ตักเลยนะ ชิมดูขาดอะไรก็เติมเลยนะคะ
เอาอีกไหมคะ
ไม่พอแล้วค่ะ
อืมหอม
อืมแซ่บนะป้าออส
เนี่ยพริกหอมอืม
พี่ออสพี่ออสพี่ออสวางตัวนั้นก่อนค่ะ วาง
ทำไม
ตัวมีไข่
นี่เอ้า ตัวมีไข่ค่ะ
เหรอ
วางตัวนั้นก่อน เอาพี่เหมียว
ผู้อาวุโสนะคะ
ค่ะ
เราสู
เอาพี่เหมียวตัวใหญ่แต่ไม่ค่อยมีไข่อ่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
มีไข่
ซื้อจากเมืองไทยเหรอเนี่ย
ร้านเอเชียค่ะ
อ่าร้านเอเชีย เมื่อกี้พี่ก็เห็นอยู่
จับแห้นก็ได้นะพี่ออสค่ะ
อืมอืม
อ
จับแฮนเลย
ืม
ดับเห็นเลยเนาะ
ตัดแห้งเลยอืมอืมนี่เห็ดเห็ดเห็ด
อืม อืม อืม
เอา เอานะคะลุยเลยนะคะ
น้ำพริก อืม รสชาติ กินเหมือนกันไหมเนี่ย
นะคะฉันรวมนะคะวันนี้เหมือนกันค่ะ
พี่กินอาหารเนี่ย
ไข่เค็มพี่เหมียวจะจิ้มดูนะ
ชอบกินอาหารอีสานพี่อะ
พี่
น้องพี่
อืม
ปลาดอลลาร์นะ ปลาดอลลาร์ พี่เหมียว
ขอบคุณค่ะพอแล้วค่ะ
กินกับผัก
ลูกเต้าพี่ก็ชอบอาหารอีสานชอบกินเผ็ด
เนี่ยกินแบบเนี้ยเนาะสุขภาพดีนะพี่เนาะ
อืม
มีผักเยอะ
แล้วเมลานีอ่ะ
นะคะทานอาหารด้วยกันนะคะ
แม่ทำอาหารอีสาน อืมลืมเรียก
ๆทานอาหารด้วยกันค่ะ
รสขาดอะไรไหมคะ
ยำมาตัวหนึ่ง อืม อืมพี่ออยก็ชอบกินผัก
แนวเดียวกัน อร่อยดีเนาะ อันนี้เป็นยางๆอยู่นะเอาเกลือล้างก็ไม่ออก
นั่นแหละมันเป็นวิตามิน
ยางจะมีประโยชน์
ดี มันกินไปข้างในแล้วมันมันนี่มันล้าง
ไปล้างลำไส้อืม
อืม พี่ออส ถึงไหมคะโอ้ยอร่อยค่ะพี่น้องค่ะ
อร่อยค่ะอร่อย
นั่ง ทานอาหารเที่ยงในบรรยากาศที่วิวร้อยล้าน
อยู่ร้อยล้าน
วิวร้อยล้าน
อืม เขาบอกว่ากระเจี๊ยบเนี่ยนะ
นี่เป็นยางใช่ไหม
กระเจี๊ยบเนี่ยเขาบอกว่าเวลาคนที่กินของดิบๆนะมันจะฆ่าพยาธิตัวจี๊ด ใช่ไหมพี่พี่สาวหนูบอกว่าถ้าเป็นแหนมดิบแกบอกเอาตัวนี้กินก็บอกอืม
อ่า
ต้นนี้ไงที่มันมีทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีสีเขียวที่พี่ออสบอกอ่ะ
อ๋อ
นี่แหละที่ยายแม่จะไปปลูกที่บ้านค่ะพี่ออสจะเอาให้ไปนะคะนี่มาดูสตูดิโอห้องเช่าของพี่ออสนะคะ มีห้องเช่าด้วยนะคะมีซุ้มจะพาไปดูซุ้มซุ้มของพี่ออสนะคะมามาเชิญเชิญเชิญ เชิญค่ะ
เดินพรมเขียวนะคะ
บรรยากาศสวยงามร่มรื่นเหมือนอยู่เมืองไทยเลยค่ะระวังนะตากล้องระวังล้มมาขึ้นมาดูซุ้มมาดูซุ้ม
สวัส
นี่อยากนำเสนอ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะ
นี่พี่ออสนะคะ
อันนี้เจ้าของบ้านนะคะ
ดูชื่อซุ้มซะก่อน
อ้าว
คุณออสสวนหันษาคุณออสสวนหันษาดูค่ะร่มรื่นมากดูเพื่อนฝูงนะคะนั่งดื่มทานส้มตรงส้มตำ
อ่า
เราจะนั่ง
สำหรับคนที่ <coughs> ลูกค้าที่มาพักนะคะก็
นั่ง นั่งตรงนี้ได้นะคะ
ก็
ก็มาพัก
สตูดิโอก็คืนละห้าสิบยูโรนะคะ
อ่ะ อ่ะ
มาได้เลย
สตูดิโอมีห้องเช่าสตูดิโออยู่ตรงนี้ค่ะของพี่ออสเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเมื่อกี้
นอนนอนได้สองคน
เมื่อกี้มีแขกก็เลยไม่กล้าถ่ายให้ดูเออ
ถ่ายไปเถอะไม่เป็นไรหรอกถ่ายอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวค่อยกลับไปถ่ายอีกก็ได้
เออใช่
พี่ออสจะมีสตูดิโอให้เช่านะคะที่เมืองอะไรคะพี่ออส
เซนมาร์ตังดีว่าใกล้นีสใกล้สนามบินนีสยี่สิบกิโลเมตรสนามบินนีส
ใกล้สนามบินนิสยี่สิบกิโลเมตร
อ่า
ค่ะประมาณคืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะไม่แพงค่ะสำหรับวิวหลักล้านแบบนี้นะคะแล้วก็มีที่นั่งแบบนี้ค่ะเย็นสบายนะคะ เป็นสวนหย่อมนี่มองเห็นวิวทิวทัศน์ สวยงามมากเลยค่ะ
เดี๋ยว
ถ้าไม่มีรถก็พาเที่ยวมีรถพาเที่ยว
อ๋อเราก็ยังไม่ อันนี้ซุ้มเหมือนเหมือนเรือนไทยประเทศไทยเลยนะคะ อ่าสวัสดีค่ะอันนี้สามีป้าออสนะคะ
มิเชล
มิเชล
สวัสดีครับดิ
สวัสดีครับ
ห้องเช่าอยู่อยู่ทางด้านหลังนะคะห้องเช่า ก็ออกมานอนเปลเย็นสบาย
โอ้ย
เห็นไหมสบายเลย
มาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ นี่ฝีมือพี่ออสนะคะเนี่ยดูสะอาดสะอ้าน
ถ่ายพระให้เขาดูหน่อยพระ
เอาไป
รูปพระ
อ๋อมีพระพุทธรูปด้วยนะคะ อ่ามีพระพุทธ
มานั่ง
ชาวพุทธ
รูป
สมาธิ
ชาว
ด้วย
ได้นะ
พุทธเออชาว
อ่า
เนี่ยป้าเหมียวก็จะมานั่งสมาธิอยู่ตรงนี้
พุทธ
อ่าบรรยากาศดี นะคะเต็มไปด้วย อะไรนะดอกไม้
ก็มีบอกค่ะ
อืม นี่ค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยลมลื่นลมลื่น บ้านเพื่อนก็อยู่สูงสูงนี่ค่ะ มองไปก็จะเห็นหมู่บ้านนะคะ อยู่บนเขา นี่ กระบองเพชรต้นเบลเลอร์บาล่า ต้นกระบองเพชร พี่ออสแกชอบปลูกเอ่อต้นไม้ที่แบบว่า ลักษณะแบบนี้ค่ะ ลักษณะแปลกๆนะคะ นี่กระบองเพชร คือห้องสตูดิโอของป้าออสที่ให้เช่านะคะ นี่ค่ะบรรยากาศดีมากคืนละห้าสิบยูโรเองค่ะ อยู่อยู่ใกล้สนามบินนีสนะคะ ไม่ไกลเลยค่ะนี่ตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีสามารถขึ้นไปนั่งเล่นข้างบนได้นะคะ ทานอาหารทานอันนี้ได้หมดนะคะ ใครสนใจก็ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นะคะ ของพี่ออสใครสนใจอยากมาพักนะคะ มามาโทรมาถามพี่ออสได้นะคะ
แม่ก็สด
สอบถาม
Messenger
อืม
เดี๋ยวพี่จะให้เขียน
สอบ
Messenger ให้
อ๋อโอเคค่ะ
ติดต่อทาง Messenger ก็ได้